สวัสดีครับทุกคนสวีดัสสวัสดีนะวันนี้จะมาบอกเล่า90ว่าตัวเองนี่ฉีดวัคซีนครบ2เข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องโล่งใจชื่นใจจริงๆนะต้องบอกว่ามันรวดเร็วมากเลยนะเข็ม2เข็มที่2นี่ใช้เวลาประมาณ5นาทีทุกขั้นตอนเลยรวมถึงการฉีดวัคซีน5นาทีโอ้ตกใจอย่างมากนะครับต่างจากเข็มแรกเลยเข็มแรกนี่ต้องใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงกว่าจะได้กลับบ้านโอ้เขาดีขึ้นเรื่อยๆนะเขาจัดการ ระบบต่างๆนะครับจัดการคนจัดการโอ้ มากมายหลายอย่างต้องชื่นชมเขาจริงๆตอนมาฉีดเข็มแรกนะ ผมนี่ตกใจอย่างมากเลยนะ มาฉีดที่ไหนได้ไหม โรงพยาบาลศรีธัญญา <laughs> เว้ยแล้วเขารู้ได้ไงว่าเราสติไม่ค่อยดีเนี่ย ส่งมาฉีดที่นี่นะแล้วเขาบอกว่าเนี่ยยกเลิกไม่ได้นะ เดี๋ยวจะมีความผิดอ้าว แล้วทำไมป้าไม่บอกตั้งแต่ที่แรกอะป้าเขาบอกกับมึงไม่ถามกูเอง นี่ตอนมาฉีดเข็มแรกที่โรงพยาบาลศรีธัญญาเนี่ยโอ้ยผมวนนี่3รอบเลยนะ วนตรงฉุกเฉินอะ ถามใครก็ไม่มีใครให้ถามว่าจะไปฉีดกันตรงไหน ไปตั้งหลักใหม่ก่อนไปเจอรปภ.อ๋อเขาบอกชี้มาอีกตึกหนึ่งโอ้ยผมนี่โล่งใจเลยแสดงว่าเราสติดีอยู่นะ คือมาฉีดคนละที่นะ คือเป็นพื้นที่ของโรงพยาบาลสุขภาพจิตก็จริงแต่ไปฉีดอีกตึกหนึ่งทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีทั้ง2เข็มนะแต่ต้องมาลุ้นกันดูนะว่าหลังจากที่ฉีดแล้วมันจะเป็นยังไงกันคือเขาบอกว่ามันจะมีไข้นะครับหลังจากที่ฉีดไปแล้ว แล้วก็พยาบาลแนะนำให้กินน้ำเยอะๆนะ ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะใครที่ยังไม่ฉีดหรือว่าฉีดยังไม่ครบนะก็ มาตรงตามเวลาที่กำหนดด้วยจะได้รวดเร็วนะอยากให้ทุกคนมาฉีดกันเยอะๆนะครับใครที่ยังลังเลอยู่ในไม่กล้าฉีดมาฉีดนะครับเพื่อตัวเราเองเพื่อสังคมเพื่อประเทศจะได้เดินหน้าต่อไปเนาะ อย่าลืมกันนะครับมาฉีดกันอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพจบอลบึงกาฬนะครับช่อง YouTube ฮาแดก Channel เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ